เอาอะไรว่ามา มึงมาเลย กูโดนด่าทั้งเพศเย่
เยอะ
ดิฉันน่ะให้กำลังใจทุกคน ไม่ว่าจะใครปิ่นเกตมณีพีเคโยเกิร์ตมึงถามเลยกูส่งให้ข้อความหาทุกคนออฟปงออฟปองกูไปหาถึงที่เลย เพราะฉะนั้นถึงเวลาใครก็ตามพี่น้องเราเนี่ยนักคงนักข่าวเนี่ยที่รู้จักกูทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องอะไรอ่ะกูจะแบบไปหาถึงที่เลย
อ่า
ส่วนคนนี้กูก็ส่งไปเลยเฮ้ยไหวหรือเปล่าสวัสดี คนเนี้ยยี่สิบปีที่แล้วเหมือนกันคนเนี้ย มาถามกูเรื่องเป้ยปานวาดคนนี้เป้ยปานวาดคนเนี้ยต้นเรื่องเลยคนเนี้ย
อ่า อ่า
ยังไม่เลิกเป็นนักข่าวอีกเหรอเนี่ย
อ้าว
ก็บอกเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นไงสบายดีเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยชีวิตไม่ว่ามันจะเจออะไรก็ตามที่กูโพสอะไรอ่ะเออก็กู
อ่า
แต่เหมือนเขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วอยู่แล้วก็โผล่ไป
อ้าวถ้าก่อนหน้านี้ห้าปีกูไปคุยผัวยิงหัวกูดี อ่ะถูกป่ะกูก็
โอ้
คือเขาก็มีความสุขจะไปยุ่งเขาทำไมล่ะแต่คือถ้ามีความทุกข์กูก็เออพิมพ์ไป เสร็จปุ๊บก็นั่นแหละจากนั้นมาพิมพ์มาฮัลโหลบิ๊กเป็นข่าวเลยอ่ะนางก็บอก
อ่าอ่า
บอกเป็นข่าวจะกลัวอะไรจ๊ะเราก็เคยเป็นข่าวด้วยกันมาก่อน
แสดงว่า
ไม่ไม่เราก็แบบก็
บริสุทธิ์ใจ
โอ้ยไม่มีอะไรเราก็บริสุทธิ์ใจเราจะให้เขาไปเขาไปทำร้ายเขาเหรอเขาก็แย่อยู่จะให้กูไปทำร้ายอะไรเขา เขาก็แย่กูก็ไปให้กำลังใจเขา
อ่า
กูก็ไป ไหวไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยหรือจะให้กูไปจีบกูอยากเป็นดาราเพราะกูเป็นดารากูจะตอบแบบดาราก็ได้กูตอบแบบธรรมดาก็ได้
อ่าอ่า อ่า
แต่มึงเป็นนักข่าวมึงก็ต้องถามแบบนักข่าว
ก็นี่ถามไงเออ
เป็นไงอาจารย์เป็นไงอาจารย์ยี่สิบปีเป็นไงเด็กๆกูไม่ทันเดี๋ยวนี้กูทันแล้วเป็นไง ก็กูเป็นเด็กตอนนั้นกูมหาลัยใช่ไหมล่ะพี่กูอายุสิบเก้า แล้วกูก็มางานหนังกูก็มากองทัพข่าวก็เยอะอย่างเงี้ยหอบดอกไม้มาป้างเป็นข่าวนี่คนเขียนนี่คนเขียน
อ่า
ป้างกูโดนด่าทั้งเพศเย่
อ่าอ่า
มึงจะไปอะไรเขาก็แก่แล้วกูก็แก่แล้ว มันรุ่นไหนแล้วมันจะลงลงกันหมดแล้ว
อ่าอ่า
เออจิ้นก็ได้อยากจิ้นก็จิ้นไปมันก็เป็นความรู้สึกดีนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วชีวิตคนเราอ่ะมันถึงเวลามันก็แยกย้ายถึงเวลาเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนต่างมีความฝันมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำเขาก็มีลูกมีอะไรมีอะไรของเขาที่เขาชอบอ่ะเออก็ไปทำดารานะอ๋อเป็นเรื่องของอนาคตกันมาดิกูก็กูก็เป็นเหมือนกันเป็นนักข่าวมาอย่าคิดว่ากูตอบไม่เป็นนะ
อ่า
กูก็ตอบเป็นนะแบบเนี้ยความจริง เอาจริงก็ปล่อยไปเถอะปล่อยไปตามธรรมชาติ
อ่า
แต่คือมัน หยุดไหมเราแก้ปัญหาเรื่องหาหากินไหมแต่ล่าสุดนางบอกว่า แม่บ้านนางอะสวยมากจีบไหมนางบอก
อ่ะเดี๋ยวนะแม่บ้านใช่เหรอ
กูก็เลยบอกว่าส่งรูปมาเช็คก่อน
อ่า
พอส่งรูปมาเช็คก่อนตอนนี้ที่ไม่ตอบมีสองอันคือรำคาญกูกับงอนกูเออ
ทำไมอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบ
อ่า
มึงไปถามเขาดิแต่ว่าไอเนี้ยอยู่กรุ๊ปเดียวกับเป้ยปานวาดเนี่ย แล้วมันก็มาถามกูต่อเนี่ยเออบอกว่ากูไปวิดีโอคอลไอเนี้ยมันถามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินไปละ
อ่ะ อ่า อ๋อ อ๋อ
ลากลากเข้ามาไหม
ใครใคร
มาเลยดีกว่า ออกกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อ่า
มันกลับไปแล้ว
อ่ะ
อยู่กรุ๊ปเดียวกับเป้ยปานวาด
อ๋อ
ครับผม
ก็คือก็คือแบบว่าใครจะลุ้นก็ลุ้นไปแต่เราก็คือ ให้กำลัง
รอดูรอดู คืออย่าไปคิดอะไรมากมายชีวิตทุกอย่างไม่แน่นอนเดี๋ยวกูบอก บอก A ปุ๊บแม่งออก B กูบอกไป
อ่ะ
B ปุ๊บแม่งออก C
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดราม่าเรื่อง
บางคนบางบางคนบอกเกลียดกันอยู่ดีพลิกมารักกันเฉย
เผื่อมีรักกันได้ใช่ไหม
รอดูดิกูก็อยากรู้เหมือนกัน เรื่องอะไร
ที่บอกไม่ชอบอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
ผู้หญิงอะไรนะที่บอกว่าไม่ชอบผู้หญิงไทยชอบผู้หญิงต่างประเทศเพราะผู้หญิงไทย
อ๋อผู้หญิงไทย กินเหล้าเล่นไพ่เต้นหน้าหน้า
อ่า
เต้นหน้านาค
เออ
เป็นนะ
เต้นหน้านาค
กูไม่ได้บอกว่าทุกคนเขาเป็น
หยาบกันมากนะ
แต่คือที่กูน่ะกูเจอน่ะกูก็บอกว่าอ๋อคือจริงๆคุยกันเรื่องแฟน มันก็บอกว่าคือจริงๆเราอะรู้จักแพทตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ดแล้วแพทมันมาโรงเรียนมาหาแฟนมันชื่อเป้ แพทเนี่ยมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยทั้งๆที่ตัวเองเรียนโรงเรียนมหาพุทธาราม พอมาเสร็จปุ๊บพาแฟนมาด้วยมาหาเสร็จก็ไปเจอรายการอะไรนะเซมาที่แพทก็จิ้นกับมันไปรอบนึง
อ่า
อ่าแล้วกูก็ไม่ได้คบกับมันไงมันก็มาด่ากูว่าเฮ้ยกูมีลูกแล้วนะบิ๊กเมื่อไหร่มันจะมีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่ากูก็อยู่ของกูงี้กูก็มีความสุขกูงี้เออเสร็จคราวนี้
อ่าอ่าอ่า
มึงชอบแบบไหนกูบอกกูก็อยู่ของกูเรื่อยๆกูเปิด magazine กูชอบฝรั่งฝรั่งอะไรกูก็ได้มันอ่ะบอก
อ่า
อ่ะทำไมอ่ะชอบฝรั่งเออก็เลยพูดขึ้นมาเออฝรั่งมันก็ดีนะมึงมีอะไรมึงก็พูดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเมาส์กันไปว่าผู้หญิงไทยมันก็มันก็ทำท่าให้ดูตัวมันอ่ะเป็นคนช่วยกูว่าแบบจะกินอะไรไม่รู้
อ่า
งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเนี่ยมันบอกงี้ใช่ไหมบอกเออแล้วมันก็เต้นหน้าหน้ากินเหล้าเล่นไพ่เนี่ยกูโทรไปตอนกลางคืนหาผู้หญิงเนี่ยทำอะไรอยู่อ๋อเล่นไพ่ กูก็เลยไม่ได้คุย
อ่า อ่า
คนเขียนก็คืออี นายเรียกไปเตือนมันแล้วกูก็เลยไม่คิดอะไรแล้วกูเดินมาเนี่ยกูเห็นกรีดกรีดจับมือกรีดกรีดกับกูกูตอนแรกกูก็คิดว่าแบบพิมพ์พิมพ์แล้วมาด่าจะมาทุบกูตีกูเนาะเจอตัวจริงก็เห็นเขารักกูปกติ
อ่า
แต่ว่าถามว่าเคยโดนทุบโดนตีไหมเคยช่วงเล่นละครเล่นร้ายอ่ะมึงเชื่อไหมเขาเอาน้ำร้อนมาสาดกูอ่ะเอาทุบกูเพราะดูละครอ่ะกูก็เลยพอผ่านจุดนั้นมากูไม่กลัวแล้ว
อ่า
เออตอนนี้ก็เหลือฆ่ากู ก็ให้ฆ่าไป